เด็กดื้อตามวัยหรือเข้าข่ายพฤติกรรมดื้อต่อต้าน เด็กดื้อก็คือพฤติกรรมปกติที่เป็นพัฒนาการของเด็ก แต่ถ้าเกิดว่าดื้อมากจนเกินไป แล้วเกิดกรณีก้าวร้าว อาจเข้าข่ายเป็นโรคพฤติกรรมดื้อต่อต้าน มักจะมีโรคซึมเศร้าแล้วก็สมาธิสั้นมาร่วมด้วย โรคพฤติกรรมดื้อต่อต้านหรือว่า โอ ดี ดี เป็นพฤติกรรมผิดปกติที่พบได้ในเด็กนะคะ แล้วก็มีลักษณะอาการที่ไม่เชื่อฟัง มีอารมณ์โกรธ ทำตนเป็นปรปักษ์ดื้อด้านต่อผู้ใหญ่เป็นประจำในระดับที่มากเกินกว่าปกติ จากเกณฑ์การวินิจฉัยของโรคตามระบบของ ดี เอส เอ็ม ไอ วี นะคะ พบว่าภาวะเด็กดื้อในทั่วโลกเนี่ย เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ สองถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนี่ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อายุที่น้อยที่สุดที่พบที่มีความดื้อนะคะ ก็คืออายุ สาม ขวบ ส่วนมากเนี่ยเริ่มเป็นก่อนอายุ แปด ขวบ แล้วก็ไม่เกินวัยรุ่น แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยจะเริ่มแสดงอาการตอนอายุ หก ขวบนะคะ ซึ่งช่วงก่อนวัยรุ่นเนี่ยจะพบในเด็กผู้ชายมากกว่าในเด็กผู้หญิง ในอัตราส่วนผู้ชาย สอง คนต่อผู้หญิง หนึ่ง คน พอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยจะมีความดื้อใกล้เคียงกัน ผลการสำรวจของกรมสุขภาพจิตในกลุ่มของเด็กนะคะ อายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยพบเด็กป่วยเป็นโรคดังกล่าวร้อยละ สอง หรือว่าประมาณ แปดหมื่น คนทั่วประเทศนะคะ ในเด็กชายเนี่ยพบร้อยละ สองจุดสาม ส่วนเด็กหญิงเนี่ยพบร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ สาเหตุของโรคพฤติกรรมดื้อต่อต้านนี่สาเหตุโดยทั่วๆไป สาเหตุเกิดจากความกลัวนะคะ กลัวที่จะสูญเสียการควบคุมบางสิ่งบางอย่าง หรือถูกมองว่าอ่อนแอนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นก็ดูว่าตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอนะคะ ทำให้เขาพยายามที่แสดงความเป็นผู้นำ แล้วก็ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงใดๆนะ พยายามที่จะสร้างอัตลักษณ์ให้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็ให้ตนเองเป็นที่สำคัญนะคะ แล้วก็พฤติกรรมนี้อาจจะเป็นผลมาจากความรู้สึกที่นับถือตนเองเนี่ยต่ำ แล้วก็ต้องการพิสูจน์ตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตนเองรู้สึกว่าคู่ควรกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อมาก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลงนะ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมักจะยึดติดกับสิ่งที่รู้สึกสบายใจ แล้วก็อยู่ใน safe zone นะคะ ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นคง หากมีสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่โต คนเหล่านี้ก็จะมองเป็นภัยคุกคามนะคะ จึงเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขารู้สึกกลัว แล้วก็วิตกกังวล เขาก็เลยมีการ safe zone ป้องกันตัวเองนะคะ กลัวการเปลี่ยนแปลงนะ ก็เลยทำให้เกิดการพฤติกรรมการดื้อได้นะคะ และอย่างก็คือกลัวความล้มเหลว ทำให้บางคนเนี่ยหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องเสี่ยง ซึ่งส่งผลให้พลาดโอกาสในชีวิตไป และหลายคนใช้ความกลัวเป็นกลไกป้องกัน เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดหรือผิดหวังเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวนะคะ ก็คือคนที่ดื้อๆเนี่ยเขาไม่อยากทำอะไรเนี่ย เพราะว่าเขากลัวความล้มเหลว ทันทีที่ทำตามที่เราแนะนำหรือเราพูดไปเขาก็กลัวความล้มเหลว เขาก็เลยไม่กล้าทำนะคะ นั่นก็เขาก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการทำในสิ่งที่เราแนะนำนะ เขาก็เลยก็เกิดเป็นภาวะที่รู้สึกว่าคนนั้นเขาดื้อนะคะ แล้วก็ยึดติดถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ บางคนเนี่ยตั้งมาตรฐานที่เกินจริง สำหรับตนเองซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดผิดหวังแล้วก็โกรธเคืองนะคะผู้ที่ยึดติดความสมบูรณ์แบบมักปฏิเสธทุกสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบตามที่ตนเองคิด แล้วเมื่อความคาดหวังไม่เป็นไปตามนั้นก็จะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนะคะเขาก็จะเริ่มกังวลว่ามันจะสำเร็จตามที่เขาคิดหรือจะสมบูรณ์แบบตามที่เขาคิดหรือไม่ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำมันก็เลยเกิดเป็นภาวะดื้อในสายตาของคนอื่นนะคะสาเหตุต่อมาก็คือปรารถนาความเป็นอิสระ ซึ่งสำคัญสำหรับคนที่ดื้อดึงนะเมื่อใดก็ตามที่คนอื่นลุกล้ำหรือว่ายัดเยียดบางสิ่งให้พวกเขาก็อาจจะรู้สึกถูกคุกคามได้เพราะเนื่องจากประสบการณ์วัยเด็กถูกละเลยความต้องการนะคะ ต้องการสิ่งใดในพ่อแม่มักไม่ค่อยตอบสนองนะคะก็เกิดภาวะดื้อได้เขาก็เลยต้องการเป็นความอิสระสูงพอหลังจากที่โตขึ้นมานะคะเขาก็เลยอยากจะทำอะไรด้วยตนเองแล้วก็ ไม่อยากที่จะให้คนอื่นเนี่ยมายัดเยียดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ชอบอีกนะคะอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าบางคนดื้อเฉพาะในสถานการณ์เลวร้ายที่ต้องปกป้องตนเองจากคนอื่นเท่านั้นเป็นการดื้อรั้นเฉพาะเมื่อจำเป็นเพื่อยืนหยัดตนเองแล้วก็ไม่ได้ใช้ความดื้อในเชิงลบถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะงั้นคนเราเกิดมาทุกคนเนี่ยก็จะมีโอกาสดื้อกันได้ทั้งนั้นนะคะงั้นเราพอเวลาเราสังเกตลูกของเรา หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาใกล้เราแล้วเขามีภาวะดื้อขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องดูว่าเขาดื้อเป็นเพราะสาเหตุต้องการปกป้องตัวเองหรือเปล่าแล้วเขาเป็นนานๆเขามีการดื้อสักครั้งเนี่ยไม่ได้เอาความดื้อของเขาทำเกี่ยวกับเรื่องเชิงลบด้วยอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดปกตินะคะ แต่ถ้าหากว่าความดื้อนั้นนะกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องพบกับความทุกข์มากกว่าสุขก็ต้องได้รับการแก้ไขนะคะถ้าเป็นตัวเด็กเนี่ยมักจะเกิดจากสาเหตุหลายอย่างมารวมกันนะคะ ซึ่งทั้งตัวเด็กที่มีพื้นฐานเด็กที่อารมณ์ร้อนแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดเป็นเด็กดื้อได้นะคะอันนี้ก็จะพูดถึงสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องตัวเด็กนะคะว่าเด็กดื้อเนี่ย เขามีสาเหตุจากอะไรแล้วมีอะไรเป็นตัวส่วนร่วมที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กดื้อนะคะ ส่วนใหญ่เด็กที่ดื้อเนี่ยนักจะเกิดจากการที่เขามีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดีนะคะแล้วก็ในครอบครัวใช้ความรุนแรงมันก็เลยทำให้เด็กเขาเกิดความดื้อขึ้นมาเพื่อปกป้องตนเองนะคะก็แสดงว่าในครอบครัวเขาเนี่ยความสัมพันธภาพไม่ค่อยดีนะหรือว่ามีการตั้งระเบียบที่ไม่สม่ำเสมอของพ่อแม่อย่างเช่นพอเวลาเราตั้งกฎระเบียบแล้วเราไม่ได้ทำตามกฎระเบียบว่า เออเราจะต้องลงโทษอย่างไรหรืออันไหนทำได้หรือทำไม่ได้แต่พอมาอีกวันหนึ่งเราก็เปลี่ยนกฎระเบียบนั้นก็ทำให้เด็กงงๆนะคะก็เกิดทำให้เด็กเกิดเป็นภาวะดื้อได้นะคะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเขาก็เลยต้องการปกป้องตนเองคิดว่าปล่อยไปตามธรรมชาติเด็กก็น่าจะดีขึ้นนะบางคนก็เห็นเด็กดื้อแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วไม่มีการแนะนำสั่งสอนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ก็อาจจะทำให้เด็กติดตัวไปจนถึงโตได้นะคะ หรือว่ากลัวที่จะขัดใจลูกนะคะเพราะว่ากลัวว่าลูกจะเครียดแล้วก็กลัวว่าลูกจะหนีออกจากบ้านอันนี้ก็เป็นความกลัวของพ่อแม่มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยได้ใจนะคะเขาก็จะแบบ ไม่เคยถูกขัดใจเลยเขาก็เลยดื้อที่จะเอาทุกอย่างที่เขาอยากจะได้โดยถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาปรารถนาเขาก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางครั้งก็มีการลงโทษอย่างรุนแรงนะเพื่อดัดนิสัยยิ่งถ้าเกิดลงโทษรุนแรงนะคะถ้าเกิดเด็กเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาจะยิ่งต่อต้านเขาก็จะยิ่งดื้อมากขึ้นนะคะงั้นไม่ควรที่จะใช้ระบบความรุนแรงนะ แล้วก็บางคนก็ส่งไปอยู่กับญาติ หรือว่าส่งไปอยู่โรงเรียนประจำเพื่อดัดนิสัยอันนี้บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะดื้อเงียบๆอยู่ข้างในนะคะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า เออมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดจากความคิดของเขาแต่ว่าผู้ใหญ่ทำทำกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะดื้ออยู่ข้างในนะคะ งั้นความเชื่อทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้พฤติกรรมของเด็กดีขึ้นแต่ล้วนทำให้พฤติกรรมดื้อต่อต้านแย่ลงไปอีกจึงขอให้รีบพาไปพบจิตแพทย์งั้นอาการของพฤติกรรมที่ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะก็คือดื้อต่อต้านไม่เป็นมิตรนะคะแล้วก็โมโหง่าย ควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ได้จนพ่อแม่ทนไม่ได้ชอบเถียงหรือชอบทะเลาะกับผู้ใหญ่ท้าทายหรือฝ่าฝืนกฎบ่อยๆนะคะแล้วก็เจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วก็มีอาฆาตพยาบาทนะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้เนี่ยติดต่อกันเกินหกเดือนไม่ได้เกิดในช่วงเด็กที่เกิดภาวะในเด็กช่วง สองถึงสาม ขวบถ้าเกิดว่าช่วงเด็กดื้ออยู่ในช่วง สองถึงสาม ขวบเนี่ยถือว่าเป็นภาวะปกตินะเป็นพัฒนาการของเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าอายุมากกว่านั้นแล้วแล้วก็มีความดื้อที่ไม่ได้เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ มีกฎเกณฑ์ทางสังคมรุนแรงเกินไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะหากบุตรหลานมีลักษณะอาการที่แสดงอาการรุนแรงฉุนเฉียวตลอดเวลาไม่ควรลงโทษด้วยการทุบตีอย่างรุนแรงหรือด่าว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรงนะเพราะเนื่องจากว่าจะเป็นการเพิ่มความก้าวร้าวให้กับเด็กนะคะแล้วก็ทำให้เด็กมีพฤติกรรมต่อต้านเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็เมื่อโตขึ้นเด็กก็จะมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงด้วยนะคะก็คือว่าเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมอะค่ะพอเรารุนแรงกับเขาโตขึ้นมาก็ทำเหมือนเดิมนะคะควรที่จะไปพบจิตแพทย์เพื่อบำบัดพฤติกรรมนะคะเพราะว่าเด็กมีพฤติกรรมต่อต้านเนี่ยมักจะมีปัญหาทางจิตเวชด้านอื่นๆนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นโรคสมาธิสั้นนะคะหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็สามารถที่จะโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิตได้นะคะก็เบอร์โทรหนึ่งสามสองสามนะคะโทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็โทรไปปรึกษาได้โตขึ้นมาแล้วไม่ได้รับการแก้ไขนี่บังเอิญกลายไปเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย มันก็จะเกิดความหมั่นไส้ให้กับคนทั่วๆไปได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตก็จะส่งพลังลบให้กับคนบุคคลนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาดื้อจนแบบดูแล้วแบบคนทั่วไปเขารับไม่ได้นะคะมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะ เมื่อความดื้อเนี่ยร่วมกับความหมั่นไส้เนี่ย นะมันก็จะเกิดกลายเป็นความเกลียดชังได้อย่างง่ายดายนะคะก็คือบางคนที่มีชื่อเสียงก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในระบบได้เห็นไหมคะว่ามันก็จะมีผลค่อนข้างเยอะทีเดียวงั้นการที่เราเลี้ยงลูกนะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ก่อนที่เขาจะโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการปรับเปลี่ยนเขามีพฤติกรรมที่ดื้อมาตลอด แล้วไม่มีการรักษาไม่มีการปรับพฤติกรรม มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เขาเข้าสู่สังคมได้ยากนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่แยกตัวออกจากสังคมได้ด้วยนะคะงั้นเห็นไหมคะว่ามันจะมีผลเสียค่อนข้างเยอะทีเดียวงั้นพอเวลาเราเลี้ยงลูกของเรานะควรที่จะดูพฤติกรรมของลูกของเราว่าเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเจอต้องรีบแก้ไขนะคะ